นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Energy Bus ten Rules to Fuel Your Life Work and Team with Positive Energy ของ Jon Gordon เมื่อเราเข้าไปสู่จุดหนึ่งที่เราต้องบอกว่าเราต้องเดินทางไปไกลมากๆวันนี้ผมอายุเลขสามเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าการที่เราจะต้องเดินทางไปที่ใดที่หนึ่ง เราต้องพกหรือต้องพารวมไปถึงต้องนำสิ่งหนึ่งไปด้วยไม่มีใครเลยบนโลกใบนี้ที่เดินทางไปด้วยตัวคนเดียวตลอดเวลาทั้งชีวิตอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เรามีครอบครัวมีเพื่อนมีแฟนเราพาคนเหล่านั้นไปที่ใด เราพาคนเหล่านั้นไปยังจุดที่ดีที่สุดของชีวิตของเขาหรือเปล่าหรือเราก็แค่พาไปยังจุดที่เราชื่นชอบมันอยู่อย่างนั้นแหละโดยที่เราไม่รู้ตัวหรอกว่าสิ่งที่เราชื่นชอบอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเสมอไปอาจจะเป็นเพียงแค่แง่มุมหนึ่งแง่งามหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเองเราจึงต้องเรียนรู้ว่าโลกเราใบนี้อาจจะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว รถบัสของเราเป็นอย่างไรคนที่เราอยู่ด้วยในรถบัสนี้เขามีนิสัยอย่างไรความคิดความอ่านอย่างไรนั่นแหละจึงเป็นสิ่งที่เราต้องเน้นย้ำและต้องเรียนรู้ต่อไปอย่าลืมเด็ดขาดว่าเราสามารถเลือกได้และเราเป็นคนขับเราจงเรียนรู้ว่า รถคันนี้เราควรจะพาใครขึ้นควรจะเอาใครลงและเราควรจะไปยังทิศทางใดควรจะมีแผนการที่ชัดเจนควรจะเป็นเหมือนรถทัวร์ที่กำลังบ่ายหน้าไปยังประเทศใดประเทศหนึ่งหรือสถานที่ใดสถานที่หนึ่งตามสเกจที่มันควรจะเป็นและนั่นแหละจะเป็นชีวิตที่ดีและสุขสมบูรณ์และเปี่ยมไปด้วยพลังอย่างแน่นอนผมมาตั้งคำถามขึ้นมาว่ารถบัสจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คนที่เข้าไปอยู่ในรถนั้นก็เหมือนกับคนที่ต้องดูว่าสะสมอะไรอยู่แน่นอน you are what you eat you are what you do you are what you see อะไร whatever ที่คุณกำลังทำอยู่ทุกวันนี้คุณจะกลายมาเป็นสิ่งที่คุณทำ จงเรียนรู้ว่าคุณอยากจะทำอาชีพอะไรจงเรียนรู้ในสิ่งนั้นให้เยอะที่สุดเหมือนกันกับรถบัสถ้าคุณต้องการให้คนที่คุณอยากพาเขาขึ้นมามากที่สุดคุณก็ต้องมีทิศทางไปอย่างทิศทางเดียวกันสมมติผมต้องการระบุชัดเจนแล้วผมต้องการคนที่มีความคิดที่ดีมีสัมมาทิฏฐิมีสัมมาต่างๆให้ครบถ้วนสมบูรณ์เราจะสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามที่มรรคมีองค์แปดเป็นสิ่งที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าคนคนนี้น่าคบหาคนคนนี้น่าชื่นชมและควรจะน้อมนำให้เขามาอยู่ใกล้กับชีวิตของเราเราจะหาเขาได้อย่างไรเราก็ต้องรู้ให้ชัดว่าคนเหล่านี้เขามีวิถีชีวิตเขามีวิถีทางด้วยความคิดอย่างไรบ้างไม่ใช่ว่าจู่ๆเขาจะไปทำอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยปราศจากความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลหรือเขาจะไม่ทำตามด้วยอารมณ์เด็ดขาดสิ่งเหล่านั้นจึงเป็นตัวเน้นย้ำว่าเราทุกคนจำเป็นจะต้อง หาตัวเองให้เจอ หาสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าชีวิตของคนเราทุกๆคนอาจจะไม่ได้มีแบบแผนที่ตายตัวขนาดนั้นว่าฉันจะต้องเดินทางนี้เท่านั้นหรือฉันต้องไปทางใดทางหนึ่งเท่านั้นชีวิตไม่มีสิ่งที่เราจะมาบอกแบบนี้ให้ชัดเจนแต่เราจะมีความคิดหรือคลื่นความถี่ที่คล้ายคลึงกันเช่นฉันอยากไปหน้าเป็นทิศทางความดีรถคันนี้เป็นทิศทางความดีจริงๆหรือเปล่าคนขับก็คือตัวเราเอง เราเป็นคนอย่างไรทำไมเขาถึงต้องมาคบหากับเราทำไมเขาต้องมาร่วมเดินทางกับเราทำไมเขาไม่เป็นคนขับรถเหมือนกับเราแสดงว่าคนขับต้องดีกว่าคนนั่งแน่นอนแล้วคนขับจะต้องรู้ชัดและต้องไม่วอกแวกหรือว่าทำตามอำเภอใจอย่างเด็ดขาดนั่นจะเป็นเหตุผลที่สำคัญในการเรียนรู้ต่อไปสิบกฎของรถบัสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานบวกก็คือ หนึ่ง คุณเป็นคนขับ สอง จงปรารถนาใฝ่หาและโฟกัสที่ทำให้รถนี้ไปต่อได้ สาม เติมน้ำมันด้วยความถูกต้อง สี่ ชวนคนขึ้นรถด้วยความคิดที่ดี ห้า อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ได้ขึ้นรถ หก เขียนใบประกาศข้างรถไว้เลยว่า รถคันนี้ไม่รับคนที่จะมาดูดพลัง เจ็ด มีความกระตือรือร้นที่จะรับคนใหม่ๆถ้าเขามีแนวโน้มเดียวกันกับเรา แปด รักทุกคนในรถ เก้า ขับเคลื่อนเป้าหมายต่อไป และ สิบ จงมีความสุขทุกครั้งที่เดินทางผมคิดว่าสิบข้อนี้เป็นสิบข้อที่ย้ำเตือนเราทุกๆคนว่าให้เราทำอย่างสิ่งที่เราตั้งใจและผมชอบข้อที่หกที่สุดเหมือนประมาณว่าให้เราเน้นย้ำว่าติดป้ายประกาศไปเลยถ้าเกิดสมมติเราไม่ต้องการใครขึ้นมาเราจงบอกให้ชัดเจนระบุให้ชัดแจ้งว่าคนคนนี้หรือคนประเภทนี้เราไม่ต้อนรับอย่างเด็ดขาดแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่เขาเห็นป้ายนี้เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แต่มันจะเป็นการย้ำเตือนเป็นการสะกิดใจ ว่าเรากำลังเป็นแวมไพร์ดูดเลือดอยู่หรือเปล่าพักหลังนี้ผมเห็นบ่อยครั้งมากและผมพยายามศึกษาหาความรู้มากขึ้นว่าคนที่เป็นแวมไพร์ดูดเลือดเขาไม่ได้แปลว่าดูดเลือดหรือกินเลือดจริงๆแต่เขากำลังดูดพลังคนอื่นเขากำลังสูบเลือดสูบเนื้อในระหว่างทางที่เขากำลังคบหาคนคนนั้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นความเห็นแก่ตัวไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเป็นจุดสนใจทำเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบนี้เขาพยายามแสดงความคิดเห็นโดยถ่ายเดียวโดยไม่เคยรับฟังใครเลยแน่นอนเรากำลังถูกดูดพลังกันอยู่แต่เราหารู้ไหมว่าคนแบบนี้มีอยู่อย่างดาษดื่นเต็มหมดในสังคมเราอยู่ร่วมด้วยกับเขาได้อย่างไรเราก็จึงต้องสร้างพลังให้เป็นและพยายามหลีกเลี่ยงเท่าที่ไหวและเท่าที่จำเป็นอย่าพยายามหาแวมไพร์มาอยู่ในชีวิตอย่างเด็ดขาดเมื่อไหร่ก็ตามที่แวมไพร์อยู่ในชีวิตเช่นพ่อแม่ลูกสิ่งนั้นเราเลือกและกำหนดไม่ได้ในตอนปลายหรือตอนหลังแต่เราสามารถจะเลือกหรือกำหนดได้ในตอนต้นหรือตอนแรกเริ่มที่เราพยายามรู้จักกับเขา พยายามเรียนรู้เรื่องนี้ให้เยอะว่าเราจะพาใครขึ้นรถจริงๆคนร่วมเดินทางคือทั้งหมดของคนสนับสนุนแต่เราคือคนที่จะกำหนดคนในรถทั้งหมดผมคิดว่าคนร่วมเดินทางเนี่ยอาจจะแสดงความคิดเห็นได้ว่าควรไปทางนั้นทางนี้แต่ไงแล้วคนขับรถก็จำเป็นจะต้องเป็นคน final decide อยู่ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องตัดสินใจในท้ายที่สุดมันต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคนขับรถโดยถ่ายเดียวเรียนรู้เรื่องนี้ให้เยอะๆว่าเราจะไม่ไปบังคับใครเราจะไม่ไปกะเกณฑ์ให้ใคร เราทุกคนถึงแม้จะอยู่บนรถเราก็ต้องเคารพความคิดซึ่งกันและกันแล้วก็อย่าลืมเด็ดขาดว่าในระหว่างทางเราสามารถให้คนลงออกจากรถได้เหมือนกันเมื่อคนคนหนึ่งเขาไม่เชื่อในตัวเราเขาไม่เชื่อในคนขับรถแน่นอนมันจะยากมากที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างรับรู้ว่าโลกเราใบนี้อาจจะไม่ได้มีสิ่งที่เอื้ออำนวยให้กับเราเข้าใจอะไรได้เร็วที่สุดแม้กระทั่งเราเดินทางไปไกล มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราเดินทางถูกทิศทางสำคัญกับความเร็วคนขับรถทุกคนที่ตัวของคุณเองต้องขับรถจริงๆคุณควรที่จะเรียนรู้ที่จะชะลอเรียนรู้ที่จะเข้าใจและยอมรับว่าคุณผิดพลาดอย่าพยายามเดินทางหรือดันทุรังไปยังจุดที่ไม่ใช่อย่างเด็ดขาดทุกครั้งที่คุณเดินทางเช็คสัญญาณต่างๆว่ามันกำลังครบถ้วนสมบูรณ์หรือมันมาแจ้งเตือนอะไรบ้างไหมยางรถเครื่องยนต์น้ำมันอะไรแบบนี้เป็นต้นสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเช็คตลอดระหว่างทางเดินของชีวิตเรารู้หรือเปล่าว่าเรากำลังเดินไปทิศทางใดสังเกตให้ได้ให้เราจะรู้ชัดว่าเรากำลังไปยังทิศทางใดจริงๆบางคนไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนกุมอำนาจในการตัดสินใจไว้ในมือจงกล้าที่จะเลือกก็ตัดสินใจแม้กระทั่งคุณเป็นคนขับรถหรือคุณเป็นคนนั่งก็ตามแต่ผู้โดยสารทุกคนก็มีอำนาจในการเลือกสรรเลือกเฟ้นไม่แพ้กว่าคนอื่นทั่วไปอย่าไปคิดว่าฉันไม่ใช่คนขับฉันไม่มีสิทธิ์เลือกคุณสามารถเลือกรถได้คุณสามารถที่จะเลือกนั่งได้ที่นั่งมีหลายที่รถบัสมีหลายคันคุณไม่จำเป็นจะต้องรอจนกว่ารถบัสจะหมดหรือคุณไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นในรถบัสคันแรกก็ได้คุณควรจะรู้ตารางการเดินรถของในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนว่าจะมีรถบัสใดบ้างที่ผ่านมาหรือถ้าคุณไม่รู้เลยจงตั้งใจมั่นดูหนทางให้เจอว่าคุณกำลังไปทิศทางใดลองถามคนขับรถดูก็ได้ว่าคนขับรถนี้กำลังจะไปยังทิศนั้นจริงๆหรือเปล่าเรียนรู้จักคนขับรถให้ดีที่สุดเรียนรู้จักหนทางที่เราต้องการที่จะไปอย่าขึ้นรถผิดคันถ้าขึ้นรถผิดคันต้องรีบเปลี่ยนคันและอย่าขึ้นรถซีซัวไม่ใช่ว่าคันใดก็ได้ทุกคันย่อมไปทางเดียวกันหมดแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดเลยสุดท้ายนี้ไม่มีทางที่ผิดหรือถูกของชีวิตการขับรถก็เช่นกันมันมีแต่รู้ว่าถูกแล้วไม่รู้ว่าผิดเท่านั้นเองหากว่าเราไม่ได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือทุกๆครั้งที่เราเลือกเดินเลือกใช้เลือกเป็นเลือกนั่งหรือเลือกอะไรก็ตามแต่คุณต้องรับผลทุกอย่างที่คุณตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ทำได้ถ้ามันยังถึงเวลาที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตพอเราเข้าไปยังจุดจุดหนึ่งแล้วถลำลึกเกินไปเราจะเปลี่ยนแปลงมันได้ทันขอให้เราเรียนรู้เรื่องนี้ให้ชัดๆว่าไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่ถ้ามันสุกงอมเต็มแก่เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้แล้วจงรับผลในสิ่งที่เราทำและเรียนรู้กับมันว่ามันเป็นอย่างสิ่งที่เราตั้งใจจริงๆหรือเปล่าหรือเกิดสมมติมันไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่เราตั้งใจแปลว่าเหตุนั้นผิดผลก็จึงต้องผิดและเราก็ต้องหาเหตุมันต่อไปพยายามเรียนรู้ให้เยอะๆโลกเราใบนี้กว้างใหญ่ไพศาลมีความรู้เหลือคณานับที่มันจะเพียงพอต่อการให้เราล้มเหลวและผิดพลาดต่อไปการประสบความสำเร็จในครั้งหนึ่งไม่ได้การันตีความสำเร็จในอนาคตควรที่จะเข้าใจและมีสติตื่นรู้ว่าเราควรทำอย่างไรในวันนี้ให้มากที่สุดเปลี่ยนตามบริบทไหมหรือเราควรจะทำแบบเดิม solution เดิมๆมันทำได้อยู่หรือเปล่าถ้ามันทำไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนถ้ามันทำได้ก็ลุยต่อไปและสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คู่กับหนังสือเล่มนี้ก็คือคุณเป็นคนขับรถถ้าคุณไม่อยากขับคุณจงเลือกคันให้ดีคนขับรถเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างแต่คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะไปในทิศทางใดผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ